สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
มาที่ไหน
วันนี้จะพาพี่น้องมากินข้าวหนมกล้วยครับพี่น้อง
ทอดเองเลยนะคะ
น้องมนต์เขาทำเองครับพี่น้องแล้วซื้อกล้วยมาที่นี้แล้วกินไม่ทันเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวกินไปบอกวิธีทำไปนะคะพี่น้องง่ายๆนะคะ
มาครับพี่น้องกินด้วยกันครับ
อืมครับ
<laughs> ขนมกล้วยหอมเนาะแล้วซื้อมาครับพี่น้องทีนี้ <coughs> กินไม่ทันน้องมนต์เขาก็เลยทำเป็นขนมครับพี่น้อง ก่อนกินแลงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้เลยนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ มาครับพี่น้องกินขนมอร่อยอร่อยด้วยกันครับ
ตอนเช้าเนาะถ้าคนดื่มกาแฟนี่สุดยอดเลยเนาะ
ใช่ ใช่ครับขนมกล้วยหอมครับพี่น้อง
แต่เราสองคนไม่ดื่มกาแฟนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ
ดื่มได้แต่ว่ามันแบบถ้ากินแล้วแบบใจสั่นเนาะก็เลยไม่ไม่ดื่มนะคะพี่น้องนานๆทีจะดื่มก็นิดเดียวทำง่ายๆนะคะพี่น้องมีงาขาวด้วยนะคะพี่น้องชิ้นก็ประมาณนี้
อืม
พอดีว่าคุณแม่เขาซื้อกล้วยมามันถูกเนาะกล้วยหอมเราสองคนก็กินไม่ทันนะคะพี่น้องมันก็เลยสุก มันก็ว่าจะทิ้งก็เสียดายนะคะพี่น้องก็เลยเอามา ปอกกล้วยปอกเป็นกล้วยหอมนะคะพี่น้องหรือว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้าก็ได้นะคะ ก็มาปอกเปลือกแล้วใส่ในกระมังก็เอาแป้งข้าวเหนียว เทลงไป ใส่แป้งข้าวเหนียวแล้วก็ ใส่ผงฟูนิดนึงนะคะพี่น้อง แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง ถ้าชอบหวานก็เติมน้ำตาลนะคะพี่น้องถ้าไม่ชอบหวานก็ใช้ความหวานจากกล้วยก็ได้ แต่ว่า เราสองคนไม่ค่อยชอบหวานเท่าไหร่นะคะพี่น้องมุนก็เลยใส่น้ำตาลลงไปสามช้อนเองนะคะพี่น้องช้อนเล็กนะคะ เพราะว่ากล้วยมันสุกมันหวานอยู่แล้วนะคะพี่น้องกล้วยหอม ทีนี้ก็มาคลุกให้เข้ากันเลยนะคะพี่น้องให้เนื้อกล้วยละเอียดเข้ากับแป้งนะคะแป้งข้าวเหนียว หลังจากนั้นก็
อืมลมเย็นเย็นครับพี่น้อง
ใส่งาลงไป ไม่ต้องใส่น้ำเปล่านะคะพี่น้อง แค่ นวดกล้วยกับแป้งข้าวเหนียวเข้ากันก็เอาไปทอดได้เลยนะคะพี่น้องตั้งน้ำมันแบบว่า ไฟไม่แรงมากนะคะพี่น้องถ้าแรงมากเดี๋ยวมันสุกแต่ข้างนอกข้างในไม่สุก ค่อยๆทอดไป ก็จะกรอบนอกนุ่มในเลยนะคะพี่น้อง <laughs> ทำง่ายๆอร่อยนะคะพี่น้อง
หวานครับพี่น้อง แต่ว่าหวานหวานพอดีเลยเนาะ
เพราะว่าเราไม่ใส่น้ำตาลเยอะไง
เพราะแรงก็ไม่ค่อยชอบหวานเพราะว่ากล้วยก็หวานอยู่แล้วเนาะ
ข้างนอกจะกรอบ ข้างนอกจะกรอบนะคะพี่น้องข้างในก็จะนุ่มเนาะ
ใช่ครับ
นี่นะคะพี่น้อง
ตอนนี้ก็หนาวครับพี่น้องเนาะ หนาวแล้วก็จะมีลมนิดนิดเนาะ
ตอนเช้าเนาะ
ใช่ครับ
มานั่ง
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับพี่น้อง
กินในสวนนะคะพี่น้อง
อะไรครับ
ตอนเช้า อร่อยดีนะคะพี่น้องถ้าใครมีกล้วยสุกแล้ว แบบว่า
กินไม่ทันเนาะ
กินไม่ทันอะไรอย่างนี้หาวิธีทำง่ายๆนะคะพี่น้องแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว
ที่บ้านเขาทำขายกันเนาะ
ใช่ค่ะ น่าจะ
เสียงรถดังนิดนึงครับพี่น้อง
ใช่ สาม สามชิ้นยี่สองร้อยบาทเลย ที่บ้านอ่ะ สองร้อยจัดนะคะพี่น้อง น่าจะเนาะ
เพราะว่าเป็นคนแบบไม่ค่อยชอบกิน
มนชอบมากนะคะพี่น้องตอนอยู่บ้านก็
หวาน ไม่เคยซื้อกิน
ซื้อกินตลอดเวลาไป
มีแต่เขาทำแล้วเขาแบ่งให้กิน
เพราะว่า ถ้าเขาทำขายเขาจะใส่แป้งมันเยอะนะคะพี่น้อง เขาจะโรยน้ำตาลแบบสีขาวๆอะไรเนี้ยโรยน้ำตาลด้วย <laughs> มนชอบมากนะคะพี่น้องเวลาไปเนี่ยไปตลาดนี่ซื้อมา
เพราะในหมู่บ้านเขาก็ทำขาย
เราไม่มี
เขาชอบทำ
ต้องไปตลาด ซื้อมาในตลาด อร่อยดีนะคะพี่น้อง
แต่เป็นคนแบบว่าไม่ค่อยกินกล้วยเยอะ อะไรเงี้ย
อืม
จึงไม่ซื้อกิน คนข้างบ้านเวลาเขาทำไปขายเขาก็มาแบ่งให้อะไรเงี้ย
นี่จะกรอบกินดูกรอบ
อร่อยเลยครับพี่น้อง
ก็มาตักใส่ในกระทะทอดนะคะพี่น้อง อยากได้ชิ้นแบบไหนก็ถ้าอยากได้ชิ้นใหญ่ก็ตักเยอะถ้าอยาก อยากได้ชิ้นเยอะก็ตักน้อยนะคะพี่น้องก็หยอดลงไป ในกระทะมันก็จะฟองขึ้นมา เหมือนแล้วทอดปลาทปลาทอดโกเลยนะคะพี่น้อง กรอบเนาะถ้ามันบางนิดนึงมันจะกรอบ กรอบนอกนุ่มในเลยนะคะพี่น้อง อร่อยดี ทำง่ายๆ ไม่ใช้เวลาเยอะนะคะพี่น้อง เมื่อก่อน มนเคยทำแต่ว่าไม่ได้บอกวิธีทำหรือว่าบอกเขาไม่ได้ยินก็ไม่รู้เขาก็มาถามว่า อยากอยากทำกิน ขนมกล้วยทอดแต่ว่า ทำยังไงอย่างเงี้ย ทำให้ดูหน่อยอย่างเงี้ย บางทีเราก็ ไม่ค่อยมีเวลามากนะคะพี่น้อง <laughs> ก็เลยมาแบบว่ากินไป
บางทีมีเวลาแล้วก็ไม่ได้ไปซื้อกล้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ
พูดไปเนาะ ใช่ค่ะ ถ้ามันไม่มีเนาะก็มันไม่มีก็ทำไม่ได้นะคะพี่น้อง
ครับ แต่นี้เลี้ยงซื้อมาพี่น้อง เพราะว่าเลี้ยงไป เขาใกล้เก็บเก็บตลาดเนาะ ไม่ใช่เก็บตลาดครับพี่น้องแต่ว่า
จะเปลี่ยนเจ้าขา
จะเปลี่ยนคนขายอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้องเขาขาย สามหวียี่สิบบาทเองครับพี่น้อง จริงๆหวีละสามสิบสามสิบห้าบาทเนาะ นี่เขาขายสามหวียี่สิบบาทครับพี่น้อง ยังก็ให้พี่จินไปหวีหนึ่งเอามาที่บ้านนี้สองหวี อร่อยดีครับพี่น้องพี่น้องลองทำตามที่น้องมนเขาบอกดูนะครับถ้าพี่น้องคนไหนอยากทำกินดูเนาะ
ถ้า
ทำง่ายๆครับพี่น้อง
ถ้าไม่ชัดก็ขอโทษขออภัยด้วยเนาะ
ใช่ครับ
คอมเมนต์ถามได้นะคะพี่น้องอันไหนที่ไม่ได้ยินดีแต่เครื่องมันก็ไม่เยอะนะคะพี่น้อง เครื่องก็เนาะ ไม่ได้ใส่เยอะ นิดเดียว
ทำง่ายๆครับพี่น้อง
ชีก็จะประมาณนี้มันเสียงมันจะสะท้อนนะคะพี่น้อง ถ้าหลูชิ้นใกล้ๆก็ประมาณนี้นะคะพี่น้อง อร่อยมากนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ